ก็โยกันด้วยความรักสามัคคี คนที่นี่ก็รักกันคนกวดลังก็ไม่เคยแล่งเรื่องเปือน
อย่ามาแต่จะกูแม่เกิดกว่าลัง แม่เกิดกว่าลังตายก็ตายกว่าลัง
พ่อแม่กาบปลื้อได้ตาย
แล่งเรื่องเปือนก็ตีใส่ลัง ป้าไปตั้งไว้บนกวน อันนี้จะได้เจอกวนลังเพราะแม่กูนั่นแหละ
ใช่ได้ตีใส่ลัง
แลกเรื่องเปือนนี่ แม่ผมชอบนักหน้าแลกเรื่องเปือน คิดแล่ตายวันก่อน9 วันจบ15 วันกุนเต็มโบแลกเรื่องเปือนเป็นไปก็
นั่นครับ
นายหนูนี่เจอว่า15 วันจะนั่นจบ ทีนี้จะไม่ก่อนห้ามไปวัด
ห้ามไปวัด
เจอไม่รอดกูห้ามจบแม่เดินห้ามกัน7-8 คนเดินเดินไม่ตีแรกเลยกูไม่ติดทำไมเลยให้กับแม่ครั้งสุดท้ายกว่าแลกเรื่องเปือนไหว้ตาไหว้แม่ว่า กูไม่รู้นึกไอ้ไรขึ้น เดินเดินกูว่าเตี้ยงก็ลือว่าลูกเจ้าก็เต้วก่อองตามพวกขึ้นรายหนึ่งเหลาจังหวะ แม่ก็ตกก็ขึ้นจากลุงลูกก็อย่าเน้นวะ มันตายแก่เดือนไหนโตก็เรื่องเปือนปืนแม่กู ปืนลบอยู่ได้ตั้ง8 ปีแล้วต่อตาย
อยู่ปะนั้น ลูกตามพวกมาโบเปือน
อ๋อไม่เกี่ยวตึงตามพวกก็ได้พวกรวยกับ ตึงลูกตามพวกก็ได้ไหนรอยดู
แม่เอ้ยลูกได้ไหนรอยกูเว้นก็ลือกันว่าลูกมึงได้ไหนจิบไม่ใช่
ไหนจิบคนแล้วไม่รอยนึก มันตั้งแต่จ้าตึงมัวตัวลูกกูเป็นแล้วนะ อย่ามานะโบวิ่งรับเครื่องรับจ้างงานใหญ่นี่ลูกเอ้ยกูเป็นแล้ว มันได้แค่ปรีบอยแล้วในร้านกาแฟนั้น ใจลงลายกูจะเดินปอตั้งลาดเด็กเหยียก
ภูมิใจจังไอ้ได้ลูกเก้ยมาก
อ๋อไม่เกี่ยวกู ก็คนรอยก็กูได้เป็นแสนของลูกเก้ยกูเป็นพัน ไม่ดีว่า หาเหลือไปนี่ ทีนี้ลูกกูปฏิญาณไว้หมด ลูกกูตาพวกต้องเอาพวกเพื่อน ลูกกูตาเคยแต่งงานไม่ตามพวกแล้วเคยไม่เอาพวกเพื่อนกูตัดออกจากกองมรดก กูไม่ให้ใจนามสกุลกู
ใช่เอาพวกเพื่อนมันดี
ความดีแล้วพวกเพื่อนเมื่อเรายืมรถก็มาเก้นะ เก้ปอดโจกอักอะไรจงแล้วไปเมียล่วงมัน อีเก้เลยกระจอมอะไรบ่นู ไม่เกี่ยวเกยหาเลือดไป
มึงอย่าลืมว่าเอาพวกเพื่อนมันบาป พระพุทธเจ้าตรัสได้ตรัสศีลข้อ3ห้ามผิดลูกเมียผู้อื่นเอาพวกเพื่อนบาปเกิดจากนายเกิดเป็นไงเลย
ทำย่อยจัดหน้าไม่เกี่ยวจัดนี่ให้รอดก่อน จัดหน้าไม่เกิดแล้วกู เป็นเมียน้อยเปือนนี่คือลาภอันประเสริฐ การเป็นเมียน้อยมีความสุขกันมากมายว่าเมียล่วง มีล่วงมีแต่เกียรติมีแต่ศักดิ์ศรี แต่ว่าเปรียบเทียบแล้วเมียน้อยมีความทุกข์ว่า มึงแลสังเกตไหมเมียหลวงกับเมียน้อยมายืนแข่กันแหละซึ่งเมียหลวงอายุอ่อนว่าแต่แลหน้าเมียหลวงแก่ว่าเมียน้อยกลั้น รอยเครียดได้ก้องจะป่าวงกลัวเผื่อนี่จริงพวก ให้เราเมียน้อยเพื่อนเราไปกินได้มาแกเอาเขาโตไปแล้วกูก็รักมันนุก ไม่ดีวะ ไอ้คนใจเวลาไปบ้านเมียน้อยมึงเห็นไหมไปเวลาร่างกายเต็มแรง ใบแดงเต็มเผา เวลาลบมาเมียหลวงลบมาตอนที่ร่างกายหมดแรงใบแดงแห้งเปล่าข้าวแดกไม่ได้ข้าวเดินไม่รอดเส้นเลือดโคตรในสมองแตกตาย มึงแหละโบ้พวกเผื่อนโอ้ไอ้กูจัก <laughs> ไหนเปรตนี่ แล่งเปรตเปรตไป กันแล่งระยัดร้องเพลงอ๋อร้อง หัวหน้าวงขอใช้มือผมคืน โยเตแน่นหนุ่มแกได้กูล่ะ แล่งกันหน่อยเอง ไอ้แน่นแล้วมาตัวกันเตะกู คนเราโยกันได้นุกอย่าไปเครียด โอ้ไม่ใจครับ ทีนี้ผมไม่ลูกตามพวกก็ไม่คมไม่รู้จักหันหลังไปแลเมื่อครั้งที่เรายังเป็นเด็ก มึงงั้นเป็นคนหมดอนาคต ไอ้บองล่านี่พระเจ้ากา มีตีดินอยู่10 ไร่พ่อแม่ให้เป็นมรดกมันค่ายไปเจอรถ ก้นตะไคร้ดินเจอรถและหมดอนาคต มึงอย่าลืมว่ารถหญิงวายราคาหญิงตกแต่ที่ดินหญิงวายราคาหญิงสูงเพราะฉะนั้นที่ดินย่อมมีค่าว่ารถยนต์อ๋อกะกูไม่ไหวเลยสมมติว่าแม่มึงกายนักต่อเดียวอีไปหมอมึงหลากไปในดิน10 ไร่อันตึงไหมอ่ะ ฮะ ต้องจำทีสิอ๋อแล้วหังอีใต้ห้องแล้วไปประกาศก้าวเพื่อ ผู้ประกาศจองจ้ำก็เล่นปุ๊บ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  เวลาก็ไม่ใจฮิตคุณรู้ไหม เห็นไหมรายการครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการครอบครัวข่าวช่อง3ค่ะวันนี้เหตุเกิดที่ กรุงเทพมหานครนะคะเนื่องจากว่ามีการปะทะกันระหว่างรถไต่ถังกับคณะหนังตะลุงค่ะลูกคู่หนังตะลุงบาดเจ็บ2รายค่ะคณะรถไต่ถังเสียชีวิต1คนตลอดถึงนายหนังตอนนี้เดินทางกลับสู่ภาคใต้อย่างปลอดภัยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นส่วนคนที่ไปห้ามคณะกรรมการตาย2ศพนะคะวันนี้
ไอ้ไรไอ้พุ่งแก้วอาจารย์เด้อเก้ากูเลย ครอบครัวก้าวจ้ำแล้ว เดี๋ยวดังร้อยดนตรีครอบครัวก้าวจ้ำกูโจไปคนประกาศว่าขึ้นนั่นเวลามาตั้ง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 ตายอีกแล้วเรากลับว่าวครั้งอะไรไหวร้อยตายอีกแล้วตายกันมากมาย วันนี้ประเด็นข่าวที่นำมาบอกท่านอีกสักครู่ครับ แรกร้อยกับก็มีตามนาต้านหนักถือก้าวกองสองซ้ำ จะดื้อก้าวได้แน่นอน เก่ง ตึงมึงอีไปแก้กับเจ้าละยุดประกาศก้าวนั่นเนี่ยเดี๋ยวเจ้าละเปียกนั่น จอดเปียก
อันนี้
อันนี้ลองประกาศเลยที่ไปจะเดือข้าว
วันนี้ เรื่องเล่าเราอาทิตย์ว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพ่อหัวหน้าหนึ่ง
ป่าตัวมันใจโปกวัว
ไม่ว่าคนต่อกันตึงเราบอกว่ากัน ไม่มีการละฆาตกรรมโหดต่อไปควังข่าวอาชญากรรม ข่าวอาชญากรรมเรื่องนี้มีผู้ชายคนหนึ่งได้เมียแล้วเมียตุ้มพอเมียตุ้มอยู่กันนานเกิดความคึกขึ้นมาพอคึกขึ้นแล้วทำท่าจะกุมไก่พอเพื่อนมาเห็นพอดีไม่ได้กรรมอาชญากรรมจบ
ให้ไรมึงดิ
กะก้าวอาชญากรรมเหรอ
หนูเปรตไอ้ไร
ผ่าน
บ้าแต่แล้ว
ต่อไปควังข่าว แล้ว
900
ก็ก้าวอุบัติเหตุ เหตุเกิดที่ถนนพหลโยธินรถกระบะชน แล้วกับรถเก๋ง ผู้บาดเจ็บ และเสียชีวิตและตั้งคันรถ มาคณะของผู้กู้ภัยแนะนำ และผู้เสียชีวิตอาจรีบส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการช่วยเหลือส่วนผู้ได้รับอุบัติเหตุตอนนี้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่
ไอ้ร้อยเขา ไอ้ร้อย มาต่ำได้พี่จองซ้ำก็หยิกออกประกาศปะนั้น มันบ้าก็ใจ ทันกรีรินไอ้เจ้าเจอก็ไปคว้าไอ้ปะนั้น หรือไปหน้าจำรวยได้ หรือไปหน้าจำรวยได้ บ้านเราจนกันนี่ตายแล้วนี่กูกับป้าจนกันมากคุณแก้วกลับไปเล่ปากใต้บ้านเรานุปุกก็ตายกันหลายคน
เพื่อ
จนเลย จนขนาดนักต้องผู้ก่อตาย
กูจนว่าคนแก่ผู้ก่อตายนั้นแล้ว
ใช่
กูที่ผู้มาไม่ตั้งชื่อเจียกันนี่
จนจริง ตึงไปหาแม่มั่งมา
ไม่
คนเราน้องเปียกความกตัญญูต่อพ่อแม่นี่เป็นเครื่องไม้คนดีคนกตัญญูต้องนำไม่เล่ตกไหวไม่ไม้ไปได้กับคนยอมรับ นายพูนแก้วนี่รักแม่ครับวันที่ที่บอกที่บ้านมาผมซื้อรถตีบกัน1 3,700เอาไปไหนอ่ะใบความมั่มปั่นเพื่อแม่ ปั่นขึ้นกวนไม่รอดให้แม่รุ่น ใบความมุนรุ่นเพื่อลูก รุ่นแม่เป็นล่มกลางกวนเดียนใบความมั่มเดินหาแม่ ใช่เดินไม่รอดแล้วล่ะแม่ คนเราต้องรักกับแม่จริง เฮ้อการว่าโยกับแม่นี่มีความทุกข์กับข้าวไม่มีก้องไก่ร้อยจากของแม่จริง และปีเอกติดกับข้าวแม่เลี้ยงต้องกินตลอดมึงรักไหมเปียกกับแม่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ มึงไม่รักไหมไม่ โหนักแล้วเปียกมึงกันนั้น มึงไม่รักเลยกับแม่
ไม่มีความรู้สึกไร
เป็นโลกที่ปั่นเปลือมึง
แล้วแม่มีพระคุณกันนะ
พอแม่ไม่เกิดแต่มึงได้เป็นคนกูตามแล้วนี่ ถ้าไม่มีแม่มึงก็ไม่มีชีวิตโยมึงไม่ได้เกิดเป็นคน
แม่นั่นแน่ต้องนึกถึงพระคุณกู
พระคุณกูเปลือแม่เกิดมึงมา
แล้วถ้ากูไม่ออกแกตายไหม ถ้ากูยังอยู่ในพุงกูเดินอยู่ในนั้นแหละแกโยกเพื่อ9 เดือนแล้วกูไม่ออกเคยว่าได้กู
มึงเคยกินกล้วยไหมกล้วย
หอกกล้วยเคยกินครับเคยกินเคยกิน
กล้วยได้แต่ว่าลูกยาวๆ
แต่วิยาทิพย์
เจอไกลๆครู กล้วยแต่ลูกยาวๆก็เรียกกล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมมาได้
กล้วยอ้อมจอมตน
อ้อมจอมตน ไม่ใช่ มึงรู้จักหูไหม
หูรู้จักรู้จัก
หูไอ้ได้แต่ยาวๆไล่ๆพอเราไปโลกครบกลางดึกมันยิกก็อยากอูปลองอะไรอูปลองอะไรอูปลองบออูปลอง กูตีใส่ปลองเดี๋ยวเปรตเปรต
ให้เจอน้อยวะ
คือจะมีความหมายนี่มึงเคยกว้างไม้คำพังเพยโบราณที่กล่าวว่าคนที่ดีใจจนเกินเหตุเขาว่าดีใจมันกินกาได้
ได้กับจิงรีด
ได้กับจิง ได้กันปลื้อ คำโบราณเขาว่ามีเฮิรนนับเป็นน้อง
มีน้องนับเป็นคุย
โอ้โห ไม่ยอมได้ยินเลยกู คนแต่ทำความดีอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่นก็เรียกว่าปิดอะไรหลังพระ
ปิดตาหลักสอน
หยัดแหม่มพี่โลกตายโอ่งเลย
ให้เจอไรวะ ท่านบอกให้จัดท่านเจอเพื่อน
คือเจอกูเจอแบบวรรณกรรมละครไทย ละครพื้นบ้านไทยมึงเคยอะไรไหมละครไทยที่ว่ามีจระเข้จระเข้
อ๋อจระเข้นี่คือจาละวันจาละวันนี่คือได้กับนางเริ่มไรวันนางเริ่มไรวันเป็นคนจังหวัดพิจิตรอันนี้ได้กับจาละวัน
อันนี้แก่ๆก็แล้วแก่ๆก็แล้วจาละวันนั่งเรื่องนั้นก็เรื่องไกลไรไกลไรไกลไรไกลคลันไกลคลันข้าสมุทรสงครามออกเพชรบุรี พอมึงกำคับเพื่อนั่งเรื่องไกลคลัน แต่งตายห้อง คือเจอนั่งนี่มึงนึกไงดีแต่เจอกวน มึงเคยเล่ไหมติดปล่อยตัวดำๆมันฮะ ที่เป็นเจ้าอ่อน
พ่อเจ้าอ๋อได้กับนางรจนารจนาลูกเจ้าสาวตาบนสาวตาบนมีลูกเคยแต่ว่า7 คนแต่ว่าจางเกรติดก็คือกันว่าเกรเจ้าอ๋ออันนี้นางรจนาไปได้เจ้าอ๋อ
มันรู้ปีนนี่หยัดแม่มยังไงเจอคู่นี่ไม่โดน เจ้าอ๋ออยู่ล่อไป
เจ้าอ๋อนี่เป็นคนที่อยู่ไม่ล่อ แต่ว่านางรจนาเห็นรูปไปไหนพอตอดรูปแล้วเจ้าอ๋ออยู่ห้าม
นั่นแหละ คือเจอคู่เวลาตอดรูปแล้วมันฮะเจ้าอ๋อตอดรูปแล้วก็อยากเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไร
เจ้าอ๋อสั่งปุ๋ยมาใส่อ๋อ
สั่งปุ๋ยใส่อ๋อ สั่งยาฉีดยาแม่มึงสักขวดกันนะ หมดแล้วกูว่าเลย แม่เต็มสั่งปุ๋ยใส่หอเลย
ให้มันเจอไรวะ
คือมึงนึกไงดีเฮ้ย คือแบบนี้นี่น้องเบา
เปรี้ย
คือเจอกูเป็นเจอแต่มีความหมายมากเลย มึงเคยฟังเพลงไหมเพลงสมัยโบราณ
เพลงไหนล่ะ
ที่มันร้องว่าทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงข้าวอง อย่าเว้เลยนะเรื่องครูนะ อย่าเว้เลย มึงรอไหมว่าข้าวก็ปลกไหน
เพลงหน้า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 
หน้าเป็นไง
หน้าเป็นจริงเป็นจริง
ฮะทีนี้พอเปิดน้ำข้าวหน้า
หน้าเป็นเตือเป็นเตือเป็นเตือเต้นเจอเตือ
มา กูไม่เจอเถือกแต่เจอตัวท่อตัวท่อตัวท่อ
เจอตาก
เห็นกูก็ปล่อยค่อยเหลือเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แต่งตายห้อง มึงนึกไงดีเสียเบา
เนี่ย
คือเจอกูเจอไงนี่เจอไงเด้ วันนี้นะเบา
เนี่ย
มึงเคยไปประตุ้มไหม
เคยไปประตุ้มตานี่
ฮะไปประตุ้มตานี่ป้านบางบัวเลยไปประตุ้มตานี่หรือจากไหน
รู้จัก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 
ป้านบางบัวเลยบางบัวล่วงบางบัวล่วงเออ อย่างนักไปหน้าเลย มึงรู้จักไหมที่อิมเพคอารีนา
รู้จักรู้จักรู้จัก
เมืองไอ้ไรตานี่
เมืองสุราษฎร์
เออ พอแล้วนั่น
ทำเจอไรวะ
กูตายห้องเจอไรวานี่แล้วกูตุบตอนเด็กใช้ คือเจอกูไงนี่มึงนึกเลยแต่ เคยทำหน้าไหม
เคยทำทำไมเราอยู่ปากใต้
การทำหน้าเขามีขั้นตอนแบบนี้
เริ่มแรกก็เต้นหน้า เต้นหน้าแล้วปืนนำเข้าหน้าปืนนำเข้าหน้าเปิดตำเตือตำเตืออะไรก็ว่านข้าวพอว่านข้าวได้เลยก็จะงานต้นกล้าหาต้นกล้าแล้วดำหน้า
พอดำหน้าแล้ว
ดำหน้าเลยรอข้าวออก
รวงว่านั่นแหละเจอกูไกลๆรวงข้าวไกลๆรวงข้าวเจอปีเลี้ยงเจอปี ไม่ใช่ คือไม่ใจปีเลี้ยงมึงเคยทำหน้า
เคยทำกับ
เวลาข้าวชุกตำเรือ
ตอดปลัก
ตอดปลัก หุ้งแล้วจากแม่เนี่ยนะ เฮ้แกมึงบอกที่ดิว่ากูเจอต้องห้องโลกเอา
แกมาบอกเองก็แล้ว
อีตายห้องแล้วกู
ตกลงเจอเปรี้ยนวัง
เมื่อก่อนไหนกับเราไม่ไปไม่ต้องพาเมียถ้าเมียไม่ไปกันพวกเราก็มาไปไหม แค่อยู่ไว้ละพอตัดเครื่องรถพอเราที่กลวมกันก็หล่อแบนมันก็ไม่ล้มมันก็อีตายห้องขึ้นมา หมดจอยนั่นวะ อยู่กันยากไงก็อยู่กันแบบนี้ไม่ได้อยู่ทำไร สมัยก่อนเราทำไรพวกยอต่างนั้นจริงเลยคะจริงหนองโห ขนาดผีทำกับข้าวไม่เป็นมันอย่างยอ ขนาดเราหุงข้าวดิบนี่มันไม่หวานนะคำมันยอ เดี๋ยวบอก็รอดมดแข็งว่าเมียเราหุงข้าวมันกรึบกรึบพอได้บริหารเฮือกไอ้เปรตหว่า พอเคยอยู่นี่ไม่ดีอะไร ผู้ชายมันคล้ายๆกันเลยครับพี่พูน
มากรายกันแรงมัน
ไม่คล้ายด้วยมันคล้ายๆกันเท้ เราเลือกยังไงล่ะครับสามีที่ดีอ่ะเราแลกกันปฏิบัติต้อง ให้มันเท้าโคนเท้าปลายเลยคนเรา
ไม่เท้ากันปลื้อ ต้องโบงมั่งนะ
ไอ้ไรเลยนะ
ตีนนี่ไอ้คือว่าหัวเรา มาเท้า
หาสามีนี่ต้องเลือกนะคะต้องเลือกเนาะอย่าเอาเบอร์ หาผัวมาจะเจอเกือก เกือกเราล่ำเข้าไปเลยเราทอดออได้เปลี่ยนมัน ไอ้นี่ลำบากเลย ลำบากไม่ใช่เรื่องง่ายจำผีไว้ตาหาผัวสักคนนั่นเลือกเอาแค่มันเละไม่เห็นไรเห็น
อ๋อ อ๋อ ถ้ากูได้โด ไปละ
แลกยากเหมือนพี่ ให้พอเมาแล้วต้องมามั่วกับเราตุกทีพืชมึงไง ถ้าไม่เมาแล้วไม่มาไม่มาไม่กลับ ให้พอเมาแล้วมารำคาญกับเรา เวลาเราไม่ให้ขวัดนั่นคือนั่นขวัดเราหน้าโทรทัศน์กุบัตซี่ซ้อรายุทธที่ตายแล้ว
ผมนุกกันแล้วกูแหละ
ทำไรไม่ให้เกียรติพืช ทีหลังอยากขวัดนะ แลกกันดีๆไม่ต้องขวัด เหมือนพี่ กินมาทำไมนักหน้ากินเหล้า
บำรุงตับกูนะ ให้ตับมันแข็ง
เพื่อตับแข้งมันได้แรงเลยมั้งวะ ใครยังซื้อไม่ดูแลมั้งอะใคร คนชายนี่ใครมันต้องให้หมาท่านะ ให้มันคลายๆกับปลาเบน
เรื่อง
จองมองนะ
อ๋อ
ไอ้นี่ไรอยากใครจูอยู่มันต้องมู่ใส่แฮท เลือแต่มู่แต่ว่าเราแฮทหมด
เรื่อง
ฮอตแม่แต่นะ
ไอ้นี่มันด่าเชียดกูหน่อยน้อยอะมันแหละ บ้าจริงเลย
ไม่อยากที่พูดรำคาญ อย่างที่บ้าแม่ไม้ไม่ใช่ทำร้อแต่อย่างที่กอดเด็ก ควันหอกแหกเลยอย่างนัดเด็กเขียวฮะเหมือนเปรต ไม่ใช่ทำไรได้ ขึ้นอยู่บนเราเว้นเดี๋ยวใจโย่งโย่งเดี๋ยวใจลงแล้ว ผู้โดยสารไม่ทันตึงหนาสั้นเดียวคนขับไปหนังงอเปรตอยู่บางใหญ่ทำไรอ่ะ
อ๋อ กับนานๆเหนื่อยมั่ง
รู้วันทำไม่รอดแล้วมาขึ้นมาเล่นมันเปลืองมันแรกทำไร
หลวง ได้บัตรจริงกู
ไอ้ใครอยู่เทิน อ๋อ แต่ทำไรไม่เป็นพืช คือนมอยู่บนเราวันนั้นเราว่าพอมันเล่นถามั่งนะเขาวิ่งเปรตไปในครัว ไปยกตั้งบนแก๊สอยู่
กูรู้ว่ากูดีไม่ใช่เล่นตัว กินข้าวก็ปลอก โอ้ยเปีย แต่ไม่โดยตำปลื้อเดี๋ยวว่าพวกเรากัน แต่ผมว่ายางต้องขึ้นโลรอยว่าเด็ดขาด ยางไม่ขึ้นพวกเราขึ้นเหลาเดี๋ยวนี้ กูนำตีมกว่าฟ้าเนี่ย มึงมาไหมเปียก
ไม่ว่างกูตุลา
ให้ปีนี้กี่กลาดนี่ ไม่รักชาติก้นกลัวตายกูไม่รู้ว่า
ทุกแล้วรัฐบาลนี่กูเลยโรรุ่นได้แล้ว
ใช่หลังจะพูดไปนั้นนะ แลกให้ดีเดี๋ยวเปียก
ไม่หน่วยมึงแลย่างโลตาได้แล้ววันเรา
จ้ามาเลย
เจ้าได้ก็
จ้ามา
ยาง
เฮ้ เปลือใบแล้ว ตายองค์เจ้าอยู่เต เจอปองแป้น